น้องแพนด้า แมวส้มสุดซน ตกบันไดเมื่อเช้านี้ ตอนแรกนึกว่าขากระเพลก แต่กลับลุกขึ้นมาเดินปกติ ตกเย็นขณะนั่งดูทีวีอยู่ดีๆ น้องแพนด้าก็เดินมาคลอเคลีย แล้วพูดเสียงชัดแจ๋วว่า ขอบคุณนะ เล่นเอาแม่ถึงกับช็อก พ่อกับพี่ชายที่กำลังจะเข้าห้องน้ำก็วิ่งออกมาดู นึกว่าหูแว่ว แต่ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด นี่มันเป็นไปได้ยังไง น้องแพนด้าเคยแอบดูการ์ตูนเรื่องโปรดของพี่ชายที่มีตัวละครพูดได้หลายตัว หรือว่าน้องเลียนแบบ ความตื่นเต้นผสมความงงเต็มบ้าน เรามองหน้าน้องแพนด้าที่ทำตาแป๋ว แล้วน้องก็เดินไปคาบของเล่นที่ตกอยู่ใต้โซฟามาให้ เหมือนกับจะบอกว่าเล่นกัน จากนั้นก็เดินขึ้นมานอนบนตักแม่ แล้วก็ส่งเสียงฟี่ เหมือนแมวปกติทุกอย่าง เหมือนเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น แต่รอยยิ้มและความสุขที่ได้เจอกับความมหัศจรรย์นี้ มันจะอยู่ในความทรงจำของครอบครัวเราตลอดไป นี่คงเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดจากน้องแมวของเราจริงๆ